สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบ้าวดำครับ
นะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องกินเนื้อย่างแต่เช้าเลยเด้อค่ะกินหมูกระทะยามเช้าค่ะมื้อนี้แดดหลายค่ะเช้ามาก็เป็นแดดโลดเนาะ
นะครับชุดผักเขา
ข้าวเช้าเฮากลายเป็นหมูกระทะแล้วค่ะมื้อนี้ มีปลาหมึกมีหมูสามชั้นแล้วก็มีผักขี้ริ้วเส้นจีเนาะเธอเนาะ เอามันเฮาคือบ่มีบัดนี้เธอ
เยี่ยสามสันเลย
สามชั้นใส่รถบ่
แม่นเลย เดี๋ยวหมูเสร็จแล้วนะครับ
สามชั้นบ่มีเอามันบ่มี
มา
มาเด้อค่ะบัดนี้พี่น้องกินเนื้อย่างค่ะมื้อนี้เนื้อย่างจิ้มจุ่มเอ้ยเนื้อย่าง
ครับ
<laughs> เนื้อย่างหมูกระทะ นี่ต้มเอา
เสร็จแล้ว โอ้โห กรอบดีไปมั้ยนี่
กินเลย
ย่างที่เราพอดีนี่
ใส่ปลาหมึกกัน ปลาหมึกคือสีนี่เนาะ
ปลาหมึกชมพู
ปลาหมึกผักขี้ริ้ว คันใส่เตานั้นมันจะแห้งดีเด้เธอ
มาเป็นพอดีเลย เห็นปะ
แจ่วกับมีแจ่วเพียค่ะมื้อนี้พี่น้อง คิดอยากค่ะกินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกเนาะเนื้อย่างเขาเนี่ยเป็นอหย่างบุ ขาดบ่ได้ ครับ
ที่บอกมาเลย
นี่อย่าง
ถูกละ
เอาเลยเธอกินเลย ฉันต้องการอันนี้อย่างก็ ผักหลายกว่าหมู ไข่เนี่ยตอนนี้ค่ะยังมีลมมีอย่างอยู่เนาะ ตรงนี้จะเสริมก็ไม่ได้คอยได้ออกไปใส่ลายค่ะ อ๋อ <laughs> โทรศัพท์กัน เมื่อไหร่เขามาอย่างเรา เด็กน้อยซุมื้อนี้ก็ขาดโทรศัพท์บ่ได้
ผู้ใหญ่กันเป็นมา
ผู้ใหญ่ก็คือกันซะ <laughs> เป็นความเปิดนี่ดีได้พี่น้องผู้ใหญ่ก็คือกัน ผู้ใหญ่ก็ขาดความละอันนั้นบ่ได้คือกัน ผักกินผักกันค่ะ แซ่บหมูกระทะค่ะไฟบ่แห้งก็ดีอย่างหนึ่งอยู่เนาะ
เห็นไหมเฮ้ย กรอบดี
เรื่อยๆ
มาพอดีครับ
กรอบๆแซ่บอยู่
ไปแห้งเลย
ทางนี้ก็เติมแต่ผัก เติมแต่ผัก ไม่ได้กินกับเขาเนาะ กินได้อย่างกับเขา
น่าอยากกินเลย
<laughs> คือปอดอ่ะ อืม อืมอืม อืม
มาพอดีเลยแห้งไร
อืม
แห้งไรมันใหม่
ไม่คันกินหลายคนก็ต้องแหงดิ กินหลายคนเนาะ ก็ต้องเฮ็ดแหง มันแต่ก็สุกบ่ทันกัน มันไม่หางเลยเนาะนี่อยากตอมแหก
ตากแดดด้วยสิ
ตากแดดเด้อ พริกปลาหมึกให้แน่เด้อ ปลาหมึกนี่บ่กล้าย่างต้มเอาค่ะ ใกล้สิฮอดวันแม่ละปีนี้แล้วจะอยากอีหยังให้แม่ อืม อืม อยากสิไล่เฮาละบัดนี้พี่น้อง
กินแต่มันฮ้อนเนาะ
เนื้อย่างบ่แม่นนี่มันขนย่าง
ขาโควิดเพิ่นบอกแล้วตากแดดขาโควิด
ย่างขน ขาโควิดนะ
ขาโควิดที่มันฮ้อน
ขาโควิด ถามเพิ่นให้เด้อค่ะ งาอัน งางวงสร้างกับอัน
หากมัน
ห้าใบสับเสือห้าใบมิ่งห่างค่ะ เพิ่นเอาไปแก้โควิดค่ะ เราบอกว่าเอาไปต้มรสค่ะต้มใส่แก้โควิด
ใส่พวกกระจายใส่หยังบ่
ใส่กระสายใส่ขิง ใส่กระสายขาว
อืม
ใส่กระสายขาวใส่ขิงใส่ใบมะกรูดใส่อย่างในบุค่ะ แก้โควิดนั่นพี่น้องซีเมนเอาไปหอมบังเงือไปดื่มซะเสริมกับ มันก็โควิด ป้องกันเนาะป้องกันโควิด เพิ่นว่าป้องกันโควิดนะ เพราะว่านั่น โอ้ยเส้นกัน คนหนึ่งกินเนื้อคนหนึ่งกินผักคนหนึ่งกินเส้นค่ะ
อันนี้บ่เบี้ยว
อ๋อ ครับ สวัสดีครับ
มาคุณบอกว่า
โอ้บ้าก็กินข้าวมาแล้วครับมื้อนี้
อ๋อ คะน้าก็แซ่บอยู่เด้อค่ะเสริมมากินคะน้าด้วยกัน คะน้าก็แซ่บอยู่
แต่ว่าขนาดนี้ เป็นเพศหญิงหรือเพศชาย
ค่ะหน้า ได้ทั้งสองซุมื้อนี้
ว่า
สันนี่เด้พี่ซ้ายก็ยังค่ะเด้ มันเป็นเพศซ้ายแต่ก็ยังค่ะเด้ เพราะฉะนั้นคะน้าก็บ่มีเพศคือกันค่ะ บ้านซองเขาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านสวน มีไฟฟ้าแล้วก็สิดีอยู่ฮ้อนก็เปิดพัดลม อันนี้ฮ้อนก็เปิดพัดลมแต่ว่ายังบ่เว้นสิเปิดได้อยู่นี่มันเหลือเรื่องมันเนี่ย
เนี่ย เนี่ย ฮ้อน
ลืมเป่าค่ะ เติมลืมเป่า เอา อันนี้มันคืออหย่างเนี่ยไข่หลังวะ
ข้างหลัง
ตะกี้ผู้ใดว่าหัวใจบ่แม่นเนาะ หัวใจมันคนละอัน หัวใจมันคนละอันกัน ก้อนหัวใจ เด้อค่ะแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง กินผักกินหญ้าไปกินเป็น ประเดี๋ยวน้ำกิ้งแก้วเอ้ยน้ำจิ้มกิ้งแก้ว แล้วไอ้บรรจุขวดขายอะไรนี่เนี่ยค่ะ บ่รู้ว่าอันนั้นบ่รู้ว่าเราเฮ็ดเพจบ่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มาส่งบ้านเฮาอยู่
ส่งบ้านเฮาเนี่ย เนี่ยขวดใส่แล้วบ่
เติมไปเรื่อยๆค่ะย่างไปน้ำกินไปน้ำมันค่อยแซ่บ แจ่วเพีย พี่น้องเพิ่นเขาอันถามเขามาขอสูตรแจ่วฮ้อนซะมื้อ เดี๋ยวหลายคนล่ะ แจ่วฮ้อนก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ก็มีเนาะค่ะ ปรุงอันนั้น ปรุงหม้อก็ใส่ตะไคร้ ใส่เลือด ง่ายหน่อยนึงก็พี่น้อง แดดไร
นี่
อืม แซ่บ ยามหนาวนี่ที่เข้าที่สุดคือบรรยากาศเป็นยามหนาวเด้อเนื้อย่าง แต่ว่าส่วนเขาจะฮ้อนยามหนาวเนาะเขาก็อดบ่ได้ เขาก็เลยได้กินยามร้อนก่อน
เดี๋ยวเป็นเดียวเขาพาเฮ็ดแคมป์นอนกลางทุ่ง
ย่านงูเห่า
เต้นเธอก็มีน่ะ
เต้นกับย่านแล้ว เขาจะมาฟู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 อยู่ข้าง
เฮาเชื่อ
เพิ่นว่านอนกับอันคนที่เฮาฮักสิบ่ย่านหยังซะค่ะเขาเสริมย่านคือเก่าเด้อ <laughs> พาไปนอนหม้องมาบ้านซะถึงก็บ่นอนเด้ ตะกี้เฮาไปนอนอยู่เถียงนาแต่ว่าบ่ย่านเนาะ
เธอนอนกับแม่อยู่นี่
สาวเฉิ่มนอนกับแม่ย่ายุ่นเถียงนานี่น้อยดิปะเนี่ย อันไหนดำกับพ่อไปยิงหนู เถียงนานี่น้อยติก็คิดย่านอยู่ดิมาคิดย้ำหลังบ่แม่นย่านผีเด้พี่น้อง ย่านคน
หาขวดมาขัดเอา
อาหารเช้ามื้อนี้เป็นเนื้อย่าง ใส่ปลาหมึกกันปลาหมึกแซ่บตั้ง นี่เอง
เข้าเนื้อย่าง เที่ยงย่างเนื้อพี่น้อง
<laughs> ปกติก็บ่ค่อยได้กินข้าวเช้าเด้
ฮ้อนครับ 2-3 มื้อมื้อเนาะ
อากาศฮ้อนฮ้อนปลา คันฮ้อนน่ะดีอย่างหนึ่งได้ตากปลาดีพี่น้องปลาแห้งดีอยู่ค่ะ ปลาแห้งก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นอย่างบุกกันไปแบบพี่น้องสั่งเข้ามาอันแน่น่ะ ฝนตก <laughs> มันเป็นอีหยังกับปลาแห้งซะดอกพี่น้องอากาศกับปลาแห้ง พยายามบอกพี่น้องไปว่ามีมันบ่ค่ะนั่นล่ะ พอพี่น้องมีออเดอร์ให้มาให้ ฝนตกไปเนี่ยค่ะ เป็นยังสั่นไปอีก ตะวันหอมดีดีที่ล่ะคันย่างแห้งมันเสร็จเนาะค่ะ ย่างแบบไฟอ่อนๆบ่ไหม้ก้อนสุกแบบมันกรอบดี กรอบดีดี ปีนี้น้ำแกงบ่ขึ้นผิดปกติ
บกมึงไปละน้ำเชื่อกับบก
อืม
เดี๋ยวซีเบ็ดกบนี่เนาะ ใส่เบ็ดกบเนาะ หากบมาแก้วครับ
ใส่ตุ่มกับเบอร์
มือเธอตกปีนี้นะ
ไปรอหาปลาขอนเท่าเนี่ยพี่น้องไปตั้งแต่ ได้ปลาขอนอีหลีเด้อเนี่ย
จองง้อรุ่นนั้น จองง้อนะ จองง้อรุ่นน้อย
เด็กน้อยก็มีเพื่อนซี้กันรู้ที่ละเนาะ มันเล่นบ่ถือคอกันมันก็บ่อยากเล่นคือผู้ใหญ่อยู่เด้ เว้าคือกันสิบ่ถือคอกัน สงสัย
บ่ถือว่าบ่เล่นมันหรอก
ย่างกับกรอบแซ่บๆกินบ่ฟ้าวนี่แซ่บเด้อเนื้อย่างเพราะว่ามันย่างไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ายามเฮาหิวที่เฮาก็ห้ามบ่ได้ ก็ห้ามบ่ได้เฮาก็กิน นี่มันก็ย่างมาเอาอยู่ที่แม่ มาด้านนี้ก็ได้ค่ะ
เดินมาทางนี้เลย
อ๋อ
โอ้แข็งดีเว้ย เริ่มไล่เข้ามาอีกแล้วใกล้เข้ามาอีกแล้ว
มาอีกละ มันตัวใหญ่นี่จ้ะ ใส่กันโฮมโฮมใส่แต่น้ำตำบักฮงเศร้าแล้งเศร้าแล้ง มีประกวดกินตำบักฮงบ่ว่าเธอ
นี่ทรงน้ำเย็นหรอกเว้ย แค่น้ำเย็นเว้ย
เออเนาะ มีคนสนับสนุนอีกเด้ น้ำเย็นนี่กินได้ตลอดเวลา
เข้าก่อนไปเฮ็ดงานกลับมาเฮ็ดงาน
เออ กินกับเขาวได้ค่ะมีตำบักฮงกับแคบหมูนี่แล้วแล้วเขาด้วย
ข้าวส้ม
มันบ่อายรวมๆแต่ว่ามันก็แซ่บ ฮ้อนในตัวอยู่นี่เนาะ
เห็นปะ มันเนี่ยมันดีครับ
อืม
พอแล้วล่ะ
จะได้ไปตามหาอย่างก่อน นี่ก็เห็น แม่แล้วตำในกระถินนะค่ะปกๆเนี่ย <laughs> ตำในกระถินใต้ปลาร้า สูตรเด็ดค่ะ โทรศัพท์น่ะมันเริ่มเป็นหลอกอันนั้นละ
โทรศัพท์ด่วน
มันฮ้อนแล้ว
มันอ่อน
มันฮ้อนหลาย
ฮะ อิหยังพอดี พอดีแล้ว
เพิ่นใส่กล่องเนาะ
มายืนนึงด้วยค่ะคุณละ
มาเลย
จริง
โอ้เอาอย่างครั้งเนาะ ไว้เอาเห็ด
เอากระดอกกระเดือปะ
เอาเลี้ยง
เฮ็ดปวกกระมดเลยล่ะค่ะไปเลาะอยู่ มันบ่มีแต่ว่าหมดคักเลยล่ะ พุ่นล่ะบัดนี้เหลือแต่อำเภอสังคมสิเด้
สังคมมันยังมี
คันแม่นว่าพี่น้อง บ้านเพิ่นอ๋อก็คือบ้านเฮาล่ะ
ฝนบ่ตก
บ้านเพิ่นนั่นอากาศต้องปกติแน่เลยแหละ ต้นไม้ต้นไหลมันยังเหลือครบเนาะพี่น้อง บ้านเฮาต้นไม้มันหน่อยลง
เอาเลยเห็นหน้าไปยังไง
ไปยังเดียว
โอ้มึงเราไปแล้วมึงเนาะ
จะมันอีหยังปุ๊บพี่น้อง คันว่าเลิกเก็บเห็ดสั่นมันโลด
มีแม่อยู่โดดดงเนาะ
เห็นพี่น้องเพิ่นเอาลงคลิปน่ะ ขออยากง่ายไปอยู่น้ำเพิ่นผู้ใดค่ะบางเทื่อ คือจังสิคือพี่น้องที่ว่าโทรมาบางท่านเพิ่นก็โทรมาตาเสริมละอัน ขออยากง่ายไปอยู่น้ำตาเสริมตาเสริมไปเบิ่งคลิปเพิ่นตาเสริมก็ขออยากง่ายไปอยู่น้ำเพิ่นคือกัน สิสวนมันไปทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อพุ่นล่ะ
อันนั้นต้องไปเที่ยวซื้อมันเก็บเห็ดบ่ถึงจะไปมัน
ขนาดขี่รถไปใส่กระยานี่มันนี่ถือมันถือกระตาคือเฮาน่ะ
เป็นไง
น้ำก้นเพิ่นป่าเพิ่นเก็บเห็ดล่ะสวนกัน ทั้งที่เพิ่นไปนาพุ่นนะค่ะ
มัดกันลงก็ถึงแล้ว
พอแล้วค่ะ มันก็ไปจังหน่อยอยู่พี่น้องแบกได้ละ แซ่บอยู่ค่ะเขาตำมา แล้วค่อย ไปหั่นไปนี่ต่อกันอีกเนาะค่ะ
ตั้งหลักกันครับ <laughs> วันนั้น
สำหรับคลิปนี้ต้องส่งก่อนเสียไว้ตั้งนี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจนำเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้กับพาพี่น้องมากินหมูกระทะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ตั้งนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ